ส่งงานครับ แจ๊ส GK นะครับ ล้อ15เกียร์ออโต้ มีปลายท่อนะครับ คันนี้เข้ามาจูนเก็บนะครับ ก็ ก่อนหน้าจัด remap กันไปแล้วนะฮะจูนน้ำมัน E20 ก่อนหน้ามี เฮดซิ่งนะครับวันนี้กลับใส่เฮดเดิม cat เดิมนะฮะ โอเคก็จูนฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะครับนะฮะ โอเคจูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่นี้ส่วนของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเคคันนี้น้ำมัน E20 นะ เกียร์ออโต้ เปิดแอร์เหมือนเดิมนะครับเกียร์ D ไป โอ้ ขึ้นไวจังวะ โอ้ย130เชี่ยโคตรเร็ว โอ้ย GK นี่เหรอ อ่ะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GK นะครับ ลองดูว่าอัตราเร่งแตกต่างจากรถท่านยังไงนะคันนี้น้ำมัน E20 มีแค่ปลายท่อใบเดียวแล้วก็ล้อ15นะครับ อ่ะ GK ผมปลดลิ้นลี่ให้ครบๆนะฮะ โอเค ก็มีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับออโต้ไป MT MT ไปออโต้นะครับหรือ setup เทอร์โบมานะฮะก็ขอค่าจูนใหม่นะครับ แล้วก็มีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย73นะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับแค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ โอเคส่งงานครับ GK จูนเก็บ เปลี่ยนเฮดเดิมมานะครับ catalytic เดิมนะครับ ประมาณ 20ขอบคุณครับ